กิจกรรมไหนโชว์สิ ดาวน์โหลดเกมและทำคะแนนให้สูงที่สุด จากนั้นเอามาอวดเพื่อนๆ และลุ้นรับไอเทมสุดพิเศษกันไปเลย เข้าไปที่เมนูการสร้างสรรค์ จากนั้นค้นหา UID 316572 และค้นหา map ที่ชื่อว่า Dinosaur T-Rex Run ดาวน์โหลด map และเข้าไปเล่นทำคะแนนให้สูงที่สุดนะครับ เมื่อเล่นจบแล้วให้เราทำการแคปรูปหน้าต่างนี้ที่เห็นคะแนนและ UID ของเรา จากนั้นไปที่เพจ Facebook Mini World Creata Thailand และกดที่โพสต์กิจกรรมไหนโชว์ซิ จากนั้นอัปโหลดรูปของเราลงไป พิมพ์คะแนนที่เราทำได้และพิมพ์ UID ของเรา เท่านี้ก็รอลุ้นรับของรางวัลได้แล้ว ของรางวัลอันดับ 1 สกินมินิ X ถาวร ถั่วมินิ 500 ชิ้น ของรางวัลอันดับที่ 2 ชุดตกแต่งเสื้อปาร์ตี้กลางคืน 140 วัน และถั่วมินิ 200 ชิ้น อันดับที่ 3-5 ชุดตกแต่งเสื้อแม่มดน้อยฮาโลวีน 70 วัน และถั่วมินิ 100 ชิ้น อันดับที่ 6-10 ชุดตกแต่งเสื้อวิญญาณน้อย 35 วัน และถั่วมินิ 50 ชิ้น อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ